ผู้ชายนะคะจะไม่มีทางปล่อยมือและวิ่งตามผู้หญิงที่มีสิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือผู้หญิงที่มีความภักดีนั่นเอง ความภักดีของผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็คือการภักดีอยู่ในหัวใจของเธอนั่นเอง สิ่งนี้จะทำให้ผู้ชายหลายๆคนนะคะ วิ่งตามหรือวิ่งไล่ล่าผู้หญิงที่มีสิ่งนี้นั่นเพราะอะไร
เอง
เพราะไม่มีมนุษย์คนใดบนโลกใบนี้นะคะ ต้องการการถูกทรยศหักหลังจากคนรักของตัวเอง หรือถูกนอกใจนั่นเองค่ะ เวลาผู้ชายเลือกผู้หญิงมาเป็นคู่ชีวิต มาเป็นแม่ของลูก มาเป็นคนที่จะอยู่เคียงข้างของเขา ไปตราบเท่านานหรือจนแก่เฒ่าด้วยกันนะคะ เขาจะมองดูที่การกระทำของผู้หญิงคนนั้นๆอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเขาจะเคารพคนที่เธอรักด้วย
แล้วนะคะ
เช่น เขาดูเวลาที่คุณพูดถึงคนอื่นยังไง เขาดูเวลาที่คุณปฏิบัติกับเพื่อนคุณยังไง เขาดูเวลาที่คุณพูดถึงคนรอบข้างคุณยังไง เขาดูเวลาที่คุณพูดถึงคนในครอบครัวของคุณยังไง สิ่งนี้นะคะประเมินได้ถึงทัศนคติของคนคนนั้นว่า เอ๊ะ เขาจะเป็นคนที่จงรักภักดีไหม เมื่อเขาประเมินได้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่จงรักภักดี ผู้ชายคนนั้นค่ะ จะไม่มีวันปล่อยมือคุณไปเลย เพราะเขามองในระยะยาว มองเกมในระยะยาวไม่ใช่เกมในระยะสั้น แล้วมีคำถามว่าโค้ชเอ็มขา แล้วถ้าเราเนี่ยอยากให้คนที่เราคุยอยู่ด้วย คนที่เราแชทอยู่ด้วยเนี่ยค่ะ เขา commitment กับเรา หรือคบกันเป็นแฟนได้ในอนาคต เพราะอะไร เพราะเหนื่อยแล้วที่จะไปหาคนอื่น เพราะไม่อยากจะเสียเวลาชีวิตอีกแล้ว อายุก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นอยากจะลงเอยกับใครสักคนมีอะไรจะช่วยเสริมได้ไหมคะ โค้ชเอ็มขอแนะนำค่ะ สีผึ้งนะ ที่จะเสริมให้คุณได้เจอคู่ของคุณได้ไว ให้คุณได้สำเร็จในเรื่องของความรักของคุณได้ไว สีผึ้งนี้นะคะ ไม่ใช่แค่มองในเรื่องของความรักนะ แต่จะเป็นในเรื่องของเมตตามหานิยม เช่น การเงิน การงาน ความรัก แล้วที่คุณคนใดคนหนึ่งใช้การเจรจาในการสื่อสารในการค้าขายนะคะ ก็จะช่วยคุณขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า อันนี้พูดง่ายๆว่านอกจากความรักจะประสบความสำเร็จ แต่คุณจะได้โบนัสในเรื่องของการเงินเพิ่มไปด้วยนั่นเองค่ะ สีผึ้งนี้ใครสนใจนะคะ ก็บูชาทักแอดชะเอมมาได้เลยเนาะ จะขึ้นตรงลิงก์ตรงนี้นะคะที่ แอสไซน์ชะเอมนะคะ ก็หรือไม่อีกอย่างหนึ่งคือคุณสามารถที่จะดูวิดีโอนี้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดๆก็แล้วแต่จะมีแอดมินนะคะไปโพสต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็จะขึ้นลิงก์คุณสามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลย แล้วก็จะเชื่อมต่อถึงโค้ชเอมได้นะคะ สีผึ้งมีดียังไงในในเรื่องของ ช่วยในเรื่องการปรับโหงวเฮ้งให้ด้วย สมมุติว่าเราเป็นคนที่โหงวเฮ้งไม่ค่อยดีนะคะ โหงวเฮ้งไม่ค่อยดี จากการที่เราใช้สีผึ้งไปแล้วนะคะ เราสามารถที่จะปรับโหงวเฮ้งให้ตัวเอง เปิดเนตร เปิดความโชคดีในเรื่องของความมั่งคั่งนะคะ โค้ชชะเอมแตะที่ริมฝีปากหมายความว่ายังไง สีปากริมฝีปากของผู้หญิงหมายถึงในเรื่องของหยินหยาง ในเรื่องของการเจรจา ในเรื่องของการพูดคุย สำหรับคนที่กำลังดิวอยู่กับหนุ่มต่างชาติ หรือกำลังสื่อสารในเรื่องของความรักอยู่ จะทำให้เขาหลงเสน่ห์คุณมากขึ้นนะคะ แล้วยิ่งเฉพาะผู้หญิงจะเป็นที่เอ็นดูที่รักใคร่ของผู้ชาย ทีนี้ในเรื่องของการเจรจาค้าขายก็จะเป็นคนที่มีปากวาจาประกาศสิทธิ์ ปากวาจาประกาศสิทธิ์หมายความว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ พูดแล้วคนก็นิยมชมชอบ พูดง่ายๆว่าคือเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะ เออ พูดแล้วคนก็ชอบ คนก็อุดหนุน คนก็ซื้อ หรือไม่ก็คือพูดแล้วนะคะ หนุ่มๆก็รัก หนุ่มๆก็สนใจที่จะคบหาคุณนั่นเองนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อทักโค้ชชะเอมมาได้เลยค่ะ